สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตรสองตัวรูด ในงวดประจำวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลของงวดประจำวันที่ ยี่สิบแปด นะครับผม สำหรับวันที่ ยี่สิบแปด แอดมินให้อยู่ที่ สอง กับ เจ็ด นะครับผม สำหรับ สอง ดับนะครับผม มาเฉพาะ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด แล้วก็ สี่ศูนย์ นะครับผม ตัวกันนะครับผม มาเฉพาะรอบเฉพาะกิจนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผม สำหรับวันที่ ยี่สิบเก้า ชอบก็ค่อยตามนะครับผม ตัวเลขแนวทางมีเข้าไม่หลุดนะครับผม จะให้อยู่ที่ สอง กับ เจ็ด ตัวเดิมนะครับผม สอง มี สอง หนึ่ง สอง สาม สอง สี่ สอง ห้า และก็ สอง แปด สำหรับ เจ็ด เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด หก และก็ เจ็ด เก้า สำหรับตัวกันนะครับผม เป็น สี่ ห้า สำหรับเบิ้ลนะครับผมมี หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง สี่ สี่ ห้า ห้า และก็ เจ็ด เจ็ด สำหรับ สาม ตัว ห้าสองสาม หกสองสี่ หนึ่งเจ็ดสาม แล้วก็แปดเจ็ดห้า เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกด love กดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ